สวัสดีครับเพื่อนๆช่องไปกินไปเที่ยว ตอนนี้เราอยู่ที่ซอยสามเสนสิบสาม วันนี้เราจะพามาชิมของอร่อยในซอยนี้ฮะ เราไม่ได้มาคนเดียววันนี้ เราพาเพื่อนมาด้วยกระติบสี
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะพาไปชิมว่าในซอยนี้นะครับมีอะไรให้เรากินบ้าง
เขิน เขินจังเลย
ร้านแรกเลยที่เขาฮิตกันมากในซอยนี้คือหมูทอดเมตตา เขาบอกข้าวเหนียวนิ่มเวอร์แปลงนี้
ไปนู้นไม่ใช่เหรอ
เราจะพาไปตามเลย ถึงแล้ว
ถึงแล้วค่ะ
หมูทอดเมตตา ร้านนี้คือฮอตมาก นี่เขาจะมี
อืม
หมูทอด มีตับทอด หมูฝอย หมูหวาน แล้วก็มีพวกกระดูกหมูทอดด้วย มีเนื้อทอดด้วย
อืม
เนื้อฝอยด้วย เขาบอกว่า
อ๋อ
อันนี้คือ signature ขายดีสุดคือหมูทอด ตับด้วย
เอาหมูทอดขีดหนึ่งตับขีดหนึ่งแล้วก็หมูฝอยขีดหนึ่งค่ะ
โอเค อันนี้ก็น่ากินนะ
อันนั้นหมูหวาน
อืม
เหรอ
ขอชิมได้ไหม
อืมเท่าที่ดูนี่เขาก็มีคนมาซื้อตลอดเลยนะ
อืม
มีพวกแบบไรเดอร์ด้วยอ่ะ
ร้านเขาเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงนะครับ ถึงประมาณสี่โมง
ศุกร์วันอาทิตย์เจ็ดโมงถึงบ่ายสองเออข้าวเหนียวเขาบอกมาที่นี่ต้องกินข้าวเหนียวธัญพืช
เออ เออวันอาทิตย์ นี่เขาจะมีข้าวเหนียวขาว ข้าวเหนียวดำ
ข้าวเหนียวดำข้าวเหนียวสามสี
สามสี ข้าวเหนียวธัญพืช
สาม
แล้วก็ข้าวเหนียวอัญชัน
หมูทอดวันนี้เรากินหมูทอดสองร้อยห้าสิบบาทเดี๋ยวไปลองชิมดูว่าเป็นไง
ครับ
สองร้อยห้าสิบบาท
นี่ได้มาแล้ว สองร้อยห้าสิบบาทมีไหม เดี๋ยวเราจะจกข้าวเหนียวชิม ชิมแบบสวาปามกันที่ตรงนี้เลย <laughs>
ที่นี่เขาไม่มีโต๊ะนั่งนะส่วนมากทุกคนก็จะแบบซื้อกลับเข้าใจแหละเพราะว่าในซอยอ่ะเนาะ
เดี๋ยวเราจะให้ดู texture ของ เอ่อ แบบอัญชัน มันก็จะมีเม็ดๆอะไม่รู้เม็ดอะไร แต่ข้าวเหนียว
งางาไง
ไม่ใช
งางาขี้ม่อน
่ใช่เหรอ
เออ
ข้าวเหนียวอร่อยมาก นี่คือกินแต่ข้าวเหนียว ลองชิม เหมือนข้าวเหนียวมูนเลยอะนุ่ม
นี่ก็เป็นเซียนกินหมูคนหนึ่งนะหมูทอดเนี่ยแต่ว่ามันเหนียวมันก็ เค็มๆเนื้อแน่นๆ
อันนี้เราไม่ได้ซื้อแบบเป็นทางการเราขอเขาเพราะว่าเราอยากชิม หมูหวาน หน้าตาก็แบบฉ่ำๆนะ ฉ่ำเลยอ่ะ เดี๋ยวเราชิม
คือเหลือไว้ครึ่งนึงดิ
นี่ไงมันมีอยู่ ยังไม่ได้กินหมดกินนิดเดียวแหม่กลัวไม่ได้กินหรอก
อ๋อ ไม่ใช่จะได้ชิมด้วยกันไง
หวาน หวานจริง อร่อย ไม่เหนียวเลย นี่ อันนี้คือหมูฝอย เดี๋ยวเราจะชิมหมูฝอยให้ดู หมูฝอยก็จะแบบ texture มันก็จะดูฉ่ำๆนะ ไม่แห้งๆ นี่ ไม่แห้ง ฉ่ำๆ เราจะมาชิม อร่อยอ่ะ
อยากกินเงียบเลยนะ
<laughs> หมูทอดที่เป็น signature ที่แบบว่าขายดี ชิ้นไม่ได้ใหญ่มาก เอาเอาทีนี้ดูเหนียวอ่ะ <laughs>
กัดผิดกัดผิดทางหรือเปล่า
อ๋อเอออะอะไรกับผิดทาง
<laughs>
<laughs> กับผิดเส้น ไม่มัน ก็เค็มๆสำหรับวุฒิ อันนี้ไม่ค่อยชอบ
อร่อยนะ
ที่ชอบอ่ะนี่ หมูฝอย
ตับเขาก็คือหนึ่งก็คือชิ้นใหญ่ หนา แต่ไม่มัน ปกติตับมันจะมีน้ำมันเยิ้มๆอ่ะบางร้านเนาะแต่ร้านเนี้ยสูตรเขาแบบไม่มันอ่ะมันแห้งมากเลยอ่ะ เดี๋ยวเราจะมาสรุปให้ฟังว่าข้าวเหนียวหมูเมตตาเป็นรสชาติเป็นยังไงต้องบอกก่อนว่าร้านเนี้ยจริงๆแล้วอ่ะเธอรู้เปล่าว่าร้านเนี้ยเจ้าของเดิมเขาอ่ะเออเจ้าของเนี่ยเขาเคยเปิดแผงหมู
เหรอ
ขายหมูสดเออ
อ๋อ
ขายหมูสดทีเนี้ยแบบ พอขายหมูสดแล้วมันเหลือเขาก็เลยมาทำเป็นหมูทอด
แปรรูปเงี้ยเหรอ
เออตอนนี้ขายขายหมูทอดแบบว่าขายดีกว่าแล้วก็แบบว่าคนนิยมเออก็เลยนับตั้งแต่นั้นก็เลยเลิกขายหมูสดเลยมาขายหมูทอดอืมส่วนนี้นะเป็นคนที่กินทั้งหมดสามอย่างเนี้ยกินประจำอยู่แล้วเป็นคนที่ชอบกินหมูทอดอยู่แล้วอันเนี้ยอันที่เป็นหมูทอดที่เขาบอกว่าเป็นต้นต้นฉบับเลยอันแรกที่เขาขายเลยคืออันนี้เป็นหมูเนื้อแดงก็เลยไม่ค่อยมันแล้วก็รสชาติมันก็จะแบบว่าเค็มๆหน่อยเค็มเค็มนำนะไม่มีหวานเลยเค็มนำอย่างเดียวก็
ก็ยึดเป็นอาชีพเลย อืม
ก็ถือว่าโอเคอะแต่ว่าถามว่ามัน มันเลิศขนาดนั้นหรือเปล่าก็ก็ไม่นะเออแล้วก็อันนี้ ก็อร่อยดีในความรู้สึกเราก็คือ มันหวานน้อย ก็ คล้ายๆแบบ หวานน้อยแล้วก็หมูมันจะไม่เป็นเส้นๆนะมันจะเป็นฝอยๆๆแล้วก็เป็นก้อนๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยส่วนตับอันนี้ เฉยๆ แต่ที่เป็นแบบ อร่อยอะคือนี่ ข้าวเหนียว คือมันไม่ได้อร่อยที่แบบว่ารสชาตินะแต่คือมันนุ่มมากแล้วก็ มีความ healthy อ่ะทั้งหมดนี้ราคาเท่าไหร่
สองร้อยห้าสิบบาท
อืมเดี๋ยวร้านต่อไปไปนี่นะ ร้านอะไรนะ
ป้าเก๋ ป้าเก๋อาหารเวียดนาม
ป้าเก๋อาหารเวียดนามตำนานความอร่อยหกสิบปี
ใช่หกสิบปี
บอกว่าตรงนี้มันมีโรงเรียนเซนคาเบียนเซนฟังแล้วก็ยนออฟอาร์ตมันก็เลยแบบว่ามีของกินเยอะ ส่วนมากก็แบบเป็นของกินให้เด็กๆอะไรเงี้ยผู้ปกครอง
อืม
ผู้ปกครองมีตังค์อ่ะ นะ เออ แต่ว่าเธอเธอน่าจะมาเย็นๆนะจะได้เจอเด็กนักเรียนหล่อ
<laughs> นู่นร้านอยู่ตรงนู้นป้ายส้ม
ๆใช่แล้วป้าเก๋ ถึงแล้วนี่เป็นอีกร้านหนึ่งก็คือร้านอร่อยในซอยตำนานร้านดัง ป้าเก๋แหนมเนืองหกสิบปีระวังรถนะทุกคน ถ้าเกิดจะจะมากิน
ร้านเขาจะแบบอยู่ในซอยแคบๆหน่อย
ใช่ นี่เข้าซอยนี้ เดินตามมาเลยทุกคน
เห็นเห็นป้ายแล้วก็เลี้ยวเลยเลี้ยวขวา
ใช่ นี่อร่อยในซอยของจริงนะ
อืม ต้องเรียกว่าในซอกในซอยได้ไหมในซอยมันดูมันดูใหญ่ไป
อืม ถึงแล้ว
นี่ไง อร่อยในซอกในซอย <laughs> นี่ป้าเก๋แหนมเนือง
ถึงแล้ว
ไปเข้าไปกัน
ถึงแล้วร้านป้าเก๋แหนมเนือง
ร้านเขาก็ feel feeling แบบว่าอยู่ในบ้านอยู่ในบ้านตัวเองอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
เข้าทางไหนนี่นี่
ตอนนี้ประมาณสิบเอ็ดโมงคนยังไม่ค่อยมีเดี๋ยวเราเข้าไปกัน
อืม แล้วตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ร้านป้าเก๋แหนมเนืองแล้วคือน่าจะต้องฮอตฮิตมากเมื่อกี้ได้ยินเสียงโทรศัพท์ดังคุณป้าเขากำลังรับออเดอร์ลูกค้า
นี่แหนมเนืองค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูเมนูว่ามีอะไรน่ากินบ้าง
ใช่ ลองถามป้าเก๋นะนี่
เมนูเมนู
นี่สั่ง
signature
แหนมเนือง
ค่ะ
แล้วก็ขนมจีนทรงเครื่องหมูย่าง
อ่า
แล้วก็ปักหม้อยวน
อืม
นี่เราอยู่กับต้นต้นตำรับนะคะตำนานอืม
ใช่ค่ะ
เห็นเห็นเขาเขาบอกหกสิบปีหกสิบปีสรุปกี่กี่ปีแล้วคะ
กว่าแล้ว กว่าหกสิบปีเพราะป้าก็หกสิบแปดแล้ว
โอ
อ่า
ป้าก็คุณย่า
้
อืม
คุณย่าถ้าอยู่ก็เก้าสิบกว่า
ขนมจีนทรงเครื่อง
เหรอคะอ๋อป้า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 เก๋นี่สืบเชื้อสายมาทางทางนี้ป่ะ
ก็ เสียแล้วค่ะ เวียดนาม
อ่า เห็นไหม
อันนี้เป็นรสชาติแบบ
อืม
original เลยไหมฮะ
ใช่นี่สมัยก่อน คุณทวดอ่ะเขาเป็น เป็นแม่ครัวของเวียดนามอะค่ะ
เขาบอกว่าที่เนี่ยดารามากินเยอะมาก แต่ส่วนมากจะเป็นดาราที่แบบว่ากินตั้งแต่เด็กๆใช่ป่ะคะป้า
ใช่กินตั้งแต่อนุบาล
มีมี มีใครบ้างดาราที่มาที่ว่าอนุบาลของป้า
มี มีตู่ไง
ไม่เคยไป ให้ตายดับมันไม่เคยไป อย่ามั่ว อย่ามั่ว
พี่ตู่นันทิดา
นันทิดาโอ้ยหนุ่มสอนรามหนุ่มกรรชัยพวกนี้ขาประจำหมดเลย
หนุ่มกรรชัย อุ๊ยอะอุ๊ยอะอุ๊ยอุ๊ยผลกระแสนะ
กินแต่เด็ก
อุ๊ย
อ่า
เออ แล้วก็พี่มอส
อ่าใช่ใช่ใช่
โห
เออ ส่วนมากก็
นี่ก็เป็นนี่เป็นเซเลบ
ใช่ ส่วนมากก็เป็นดาราแบบสามสิบอัพอะเพราะว่าร้านร้านคุณป้าขายมานานเธอ
ใช่
นี่เลย
พูดเลย
signature อีกหนึ่งอย่างที่เขาบอกว่าอร่อยเลิศ น้ำส้มขวดใหญ่ หนึ่งร้อยยี่สิบบาท เดี๋ยวเราเทให้ดูว่า อ่ะ แก้วขึ้นมา
เฮ้ยเธออย่าให้หกดิ
นี
โอ้โห ดูเนื้อส้ม
่ เนื้อส้มแบบจุกๆ
ชนหน่อยอืม
อันนี้ปักหม้อ
ถ้าสังเกตก็จะเห็นนะว่าแบบมันมีเนื้อ
เนื้อ ชิมแหนมเนือง เปรี้ยวนิดนึงนะ
รสจัด เปรี้ยวนำหวานตาม ได้สัมผัสของเนื้อส้ม คือกินแบบ ถ้าเกิดว่าใครชอบแบบกินน้ำส้มแบบรสจัดอะไม่ต้องใส่น้ำแข็งก็อร่อย
อันนี้จริงๆแล้วมันต้องจุ่มหรือมันแค่ผ่านนะคุณ
ใช่
แค่ผ่าน
ป้า
ผ่านน้ำเฉยๆนี่ผ่านน้ำนะ
น้ำ เร็วๆเลยอะประมาณห้ารอบเพราะว่าหนูแอบไปดูข้อมูลของป้ามาแล้วเอ้ย
ใช่ใช่ อ๋อเก่งมาก
แน่นอนอยู่แล้ว
นี่นะ
เจ้าของร้านมาทำให้กินเองระดับ วี ไอ พี
ยังไงฮะ
เลิศ
อื
แค่เนี้ย
ม ใช่ใช่เดี๋ยวให้หนูกินก่อนแล้วป้าค่อยห่อให้เพื่อนหนูนะเดี๋ยวค่อยห่อ
เดี๋ยวหนูลอง จ้ะ หนูก่อนเนาะ
ใช่เดี๋ยวเราจะลองชิมนะคะทั้งคำเลยป่ะคะ
ค่ะ
โอ้
เลิศไหม
ไม่เหมือนที่กินมาในชีวิตอะ ที่เรากินเข้าไปอะคือรสชาติอะ เมื่อก่อนถ้าเกิดเรากินอะแป้งมันจะบวมๆเพราะเราแช่น้ำนานมันก็เหมือน
อุ้ยแช่นานมันดูดน้ำอ่ะ
มันเหมือนกินมันเหมือนกินเส้นใหญ่อะกับผักแต่อันเนี้ยมันได้ความแบบแป้งบางๆไหนเดี๋ยวเราจะให้ป้าห่อให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะว่าการห่อหรือการแช่ด้วยความที่อร่อยจริงๆอะมันต้องแบบไหนเนาะลองเลยค่ะ
เออ เหนียวนุ่ม ค่ะ โทษนะคะ
จัดเลยครับ
ไม่ไม่ต้องแช่นานเนาะ
หนึ่ง สองสามสี่ห้า
ห้ารอบ
ให้น้ำออกหมด
จุ่มห้าที
ให้น้ำออกหมดเลยนะคะ
และสะบัดสะบัดเอาน้ำออกจุ่มแค่ห้าทีนะไม่ใช่ห้าวินะแบบปุ๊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 บ
ตุ๊บตุ๊บขึ้นห้าที
อืม
แล้วผักจะได้ทานแบบหลายๆอย่าง
ปกติเราก็แช่จนกว่ามันจะนิ่มเลยแหละ
อู้อันนั้นมันมันก็ห่อไม่ได้อะค่ะ ผักชีนี่มันมันยาวแล้วก็เด็ดได้
อืม
ให้มันแบบห่อแบบมันสวยงาม
ดูสินอกจากคุณป้าเขาจะแบบมีความชำนาญแล้วเขาพิถีพิถันมากด้วยอ่ะ
ค่ะ
ของของเขาเอาหมูไม่ต้องเยอะก็ได้เพราะว่าเขาไม่ไม่ชอบทานหมู
ไม่ทานหมูใช่ไหมฮะจริงป่ะ ป้าจะได้ไม่ต้องใส่หมูให้
หลอกหลอกคุณป้า
อ๋อนึกว่าไม่ชอบหมูป้าจะได้ไม่ต้องใส่หมูให้
เอาเยอะๆได้เลยคำโตๆ
อืม
ไว้หมูเขาตัดง่ายเนาะ
เพราะว่าหมูที่นี่ไม่ได้ใส่แป้งไงฮะ
อ
อ๋
หมูก็คือหืมูอะค่ะ
ม
อ
ไม่น่า
ชูรสไม่มีแป้งไม่มียากันบูดไม่มี
นี่เดี๋ยวแอบเดี๋ยวแอบโชว์ให้ดูหน่อย ดูสิ เมื่อกี้คุณป้าเขาใช้ส้อมแบบตัดแบบง่ายมาก
จิ้มก็ออกเลยค่ะ
ได้แล้วได้แล้ว
นี่
นี่ของหนู ใส่
ขอบคุณ
อืม
น้ำจิ้มตรงนี้นะ
ครับ
อ่า
นี่
ระหว่าง
เนี่ยดูสิ คือความเป็น original ที่แบบ professional ด้วยดีกว่า คือห่อมันไม่หลุด ถ้าเราห่อก็เละเทะหลุดเลอะเทอะไปหมด อ่ะเดี๋ยวเรา
แล้วไม่เลอะด้วย
ใช่ไม่เลอะด้วย เพราะว่าคุณป้าเขาห่อเหมือนแบบ เหมือนเป็นชอบเลยอ่ะ นี่น้ำจิ้มก็เหนียวเหนียวหนึบๆหน่อยนะ
มันอาหารชาววังเวลาก็กินก็ต้องกินแบบชาววัง
อื
อืมอันนี้เขาอยู่ว่า
ม
ไปกินแบบเทลุ
แล้วคนนี้อยู่วังคนนี้อยู่คนนี้อยู่วังไหนอะคะคุณป้า
รวบๆไม่ได้ <laughs> วังสามเสน
อ๋อ หนูนึกว่าวังตรงนี้
เราจะชิมทีเดียวปึ๊บ
ใส่ปากหมดคำเลยค่ะจะได้รู้มีรสชาติ
อืม ระหว่างที่เขากำลังเคี้ยวจะบอกว่าเราเรารู้มาว่าน้ำน้ำจิ้มอันเนี้ยเป็นสูตรของคุณป้าก็คือมี
อืม
ใช่
มันมันไม่เหมือนที่อื่น
มีตับฮะมันจะมีตับมีหมู
อืม
มีมันฝรั่ง แล้วก็ถั่วแล้วก็คั่วเองพริกทำเอง
นี่ คือเราไม่เคยรู้มาก่อนว่าน้ำจิ้มอ่ะเขาใส่เนื้อสัตว์นะทุกคน
อ่า
หลังจากที่ชิมแล้ว อันที่เราโซอ่ะ อันนี้ก็คือครั้งแรกที่เรากิน แหนมเนือง คือเป็นหมูที่กัดง่ายแล้วก็ เหมือนมีแต่หมูอะเพราะว่าคุณป้าเขาบอกว่าไม่ใส่แป้ง รสชาติคือแบบโอ้โห เลิศ
อันนี้นะคะ ขนมจีนทรงเครื่องหมูย่างเป็นอีกเมนูหนึ่งที่ป้าเก๋แนะนำ
นี่มีที่นี่ที่เดียวค่ะ
ต้องบอก ใช่ที่นี่ที่เดียว
ไปกินที่อื่นไม่มี
คนทำ คนทำอร่อยก็มีคนเดียวเขาบอกขั้นตอนคือคลุก ก็ต้องบอกว่าเอ่ออาหารที่เนี่ยอาหารเวียดนามเป็นแบบสไตล์เวียดนาม homemade เนาะแบบทำกันที่นี่เลยวัตถุดิบเขาก็แบบว่าทำกันสดๆไม่ได้แบบไปรับที่ไหนมาอะไรอย่างเงี้ย
ทำเองหมด
มีที่นี่ที่เดียวนะจ๊ะหากินไม่ได้แล้วจ้ะ
ค่ะ
เพราะว่าเป็นสูตรแบบ original เลยแท้ๆ
ก็ป้าบอกว่าถ้าใครมาร้านนี้ห้ามนอกใจถ้าไปกินที่อื่นรักป้ามากกว่าเดิม
อืม อ๋
เพราะไปกินที่อื่นแล้วมันไม่อร่อยแล้วมันแพงมากเพราะที่นี่เราทำเองเราจะขายถูก
อ อืม อย่างอันนี้จานเท่าไหร่ป่ะ
เก้าสิบบาท
เก้าสิบบาทเก้าสิบบาทก็กินแบบว่าอิ่มอะเส้นเยอะมาก
อิ่มไม่ว่ามันอร่อยอ่ะ
หมู แล้วนี่หมูก็คือชิ้นใหญ่
ค่ะ
นี่ยำขนมจีนทรงเครื่องแบบ origi เวียดนามอืม
กลมกล่อมไหม
อร่อยมากคุณป้า อันดับแรกเลยคือ ตั้งแต่เกิดมาก็ไม่เคยกินยำขนมจีน feel แบบเนี้ยที่อยู่ในร้านอาหารเวียดนามเลย อันนี้คือครั้งแรก
เดี๋ยวขอลองชิมนะปกติเราจะเป็นคนที่เป็นเป็นสายยำขนมจีนแต่ว่าเป็นสายยำขนมจีนแบบน้ำปลาร้าเอ้
เหมือนสลัด อันนี้
ยวันนี้มาลอง
อันนี้ลองชิมดูว่าเหมือน
ใช่ใช่
ปลาร้ากับอันนี้อันไหนอร่อยคนละแบบ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ นี่ลองชิมแบบยวนนี่ค่ะยำขนมจีน
ทรงเครื่องหมูย่าง
ทรงเครื่องหมูย่างแบบเวียดนาม homemade นี่คำใหญ่ๆนี่เลยนะ
อืม
อือหืออืม
อร่อยมาก
อืม
หมูแบบ
นุ่มหอม
เลิศเนาะ
จานนี้อร่อยมาก
ใช่
อร่อยมาก
อร่อยคนละแบบไหม
ใช่หวานหวานนำเปรี้ยวตามแล้วมีเผ็ดปลายลิ้น
เปรี้ยว ค่ะนิดนิด
ถ้าใครไม่ทานเผ็ดต้องบอกเขาว่าใส่พริกน้อยนะเพราะว่ามี
นะ ไม่ใส่พริกก็ได้
ไม่ใส่พริกก็ได้ใช่เพราะว่ามันมีรสเผ็ดทำให้แบบคือพอมีรสเผ็ดหน่อยๆแล้วมันชูรสนะคุณป้าเนาะอันเนี้ยอร่อยมากต้องสั่งเก้าสิบบาท
อืม ใช่
เอออันนี้ recommend
แล้วก็หากินที่อื่นไม่ได้ มีที่นี่ที่เดียว
ใช่ทุกคนนี่คือหมูนะแล้วชิ้นที่เราจิ้มนี่คือติดมันหน่อยๆโอ้โหฟิน
มาก
จะหอม
แต่มันหอมมากคุณป้า
มันแตกในปากโป๊ะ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 
อร่อย
อืม
นี่เลย ไปร้านอาหารเวียดนามก็ต้องสั่งข้าวเกรียบปากหม้อ
ข้าวเกรียบปากหม้อ
เดี๋ยวเราจะให้ดูเป็นตัวๆก่อนนะ ว่าแบบ homemade เขาทำมันก็จะแบบ feeling นี้นะ นี
บางแป้งบางไส้เยอะ
่ คุณป้าเขาบอกแป้งบางซะเยอะแต่ก็ดูเยอะนะ เราจะมาชิม
จะมีหมูยอแถมด้วยที่
อืมเหรอคะ
นะแตกก็แตกแล้วเพราะว่ามันมีแต่ไส้
แล้วก็ราดน้ำจิ้มใช่ไหมคุณป้า
น้ำจิ้มได้เดี๋ยวป้าช้อน
นี่นะครับได้ครับ เดี๋ยวเราขอแอบดมน้ำจิ้มหน่อย
หอมมะนาว
เออ
พริกขี้หนูมะนาว
ใช่ หอมแบบ เหมือนคุณแม่ทำเลยอ่ะ แบบว่าเป็น feel feel แบบอยู่บ้าน
โอ้โหเวอร์ เวอร์จังเลยอ่ะ
มีมะนาว จริงๆอ่ะดมดูดิ มันมีกลิ่นมะนาวกลิ่นพริกอ่ะ
พริกขี้หนูมะนาว
ใช่ มันมี
อืม
<laughs> มันมีกลิ่นพริกกลิ่นมะนาว โอ้โห
ทำหมูยอใส่หมูยอไปนิดนึง
อ๋อทั้งหมูยอด้วยใช่ไหมคุณ
นิดเดียวนะไม่ต้องไม่ต้องใส่หมูยอเยอะ
<laughs> หมูยอ
อ
นิดนึง
ื
หมูยอก็หมูยอจริงๆนะ
ม
ใช่ นี
ไม่ใช่แป้ง
่
อืมหมูยอเราก็ทำเองป่ะคะอืม
ทุกอย่างคือ homemade หมด
หมูยอที่นี่
ทุกอย่างเขาผลิตที่นี่หมดเลยเหรอ
ค่ะจะมีอีกหลังหนึ่งบ้านอีกหลัง
อืม
อื้อหือ ไม่รู้ว่ากินข้าวเกรี๊ยวปากหม้อหรือว่ากินหมูยอ เพราะหมูยอเยอะมาก แล้วก็หมูเยอะมากข้างใน
แต่หมูแป้งนิดเดียว
ใช่ คือแป้งแบบบางมาก แทบไม่แทบเคี้ยวไม่โดนคุณ เอ่อ โดนแป้งเลยคุณป้า
เยอะ
แล้วก็หลังจากที่เราราดน้ำจิ้มใช่ปะ มันก็จะมีความเปรี้ยว ความเผ็ด แบบผสมกันน่ะ คือกลมกล่อมลงตัว ไม่เผ็ดมาก
เดี๋ยวพาไปดูพาไปดูเขาย่างหมูอืม
ด้านนอก อ๋อ
นี่ค่ะ เจอแล้วต้นกำเนิดของความอร่อย
ย่างเสร็จแล้วเนี่ย
นี่ค่ะ เขาย่างหมูกันตรงนี้เลยทุกคน
ตอนนี้ย่าง
นี่
ให้เขาสามร้อยไม้ไงก็เลย
ขอขออนุญาตดูนะคะคุณป้า
นี่หมูสดๆเลย
นี่คือ ไม่มีแป้งเลยอ่ะ
หมูหมูล้วนล้วน
หมูล้วนๆหมูสด
นี่คือเราบุกมาในครัว
ลูกมือ
คลังคลังความอร่อยของร้านป้าเก๋ นี่ก็คือแหนมเนืองที่
ใช่
ย่างย่างเสร็จแล้วนี่โหน่าน่ากินมากเลยอ่ะ
ต้นกำเนิด ต้นกำเนิดของความอร่อย
อืม เป็นครัวที่สงบเงียบเรียบร้อยมาก
เรียบร้อยมาก
อืม
ครัวเล็ก
คือเคยเห็นไหมว่ากุ้งพันอ้อยใหญ่ขนาดนี้
ๆไม้ใหญ่ กุ้งจริงๆ
<laughs> ใหญ่ขนาดนี้แล้วก็แบบ คือเนื้อกุ้งแบบเยอะมากเต็มแท่งเลยอ่ะ
ไม่ใส่แป้ง
แล้วก็
ไม่ใส่แป้งที่นี่
คือไม่ได้ทอดทิ้งนะจ๊ะ นี่ทอดกันฮอตๆร้อนๆตรงนี้เลย อืม สำหรับจานนี้นะครับ นี่ที่เห็นเลย กุ้งพันอ้อย มาแบบชิ้นโตๆ ที่สำคัญคือปกติเราต้องมานั่งเลาะออกจากอ้อยใช่ไหม อันนี้เขาเลาะมาสวยงามพร้อมทานให้เราหั่นได้เลย แล้วก็นี่น้ำจิ้ม
ใช่
น้ำจิ้มก็จะแบบมีความเข้มข้นแล้วก็มีถั่วเยอะมาก หัวไชเท้ามีแครอท
ใช่ แล้วก็อ้อยอ้อยของที่นี่นะ ของที่ร้านป้าเก๋เนี่ย เขาบอกว่าเขาจะใช้อ้อยแดงเท่านั้นในการเอามาพัน เพราะว่าปกติแล้วที่เรากินน้ำอ้อยอ่ะ มันก็เป็นอ้อยอ้อยขาวเนาะแบบอ้อยขาวอะไรเงี้ย แต่อันเนี้ยต้องเป็นอ้อยแดงเท่านั้น มันจะให้ความหวานอีกแบบหนึ่งแล้วก็ซึมเข้าไปในเนื้อกุ้ง เอ๊
อ่าเวลาหายาก
อืม
หวาน
ช้าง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 เลยอ่ะ
ค่อยๆแทะครับไปปลาย
หวานใช่ไหม
หวานอ่อนๆอ่ะ
อืมมันคงเข้าซึมไปอยู่ในนี้แหละ
แหมกิน
เขาวนวนกับน้ำกุ้ง
แหม มาหลอกหลอกให้กินอ้อยเพราะว่าเขาจะกินกุ้งไง
ใช้นิ้วโป้งนิ้วเดียว
โอ๊ย ดูดูชำนาญเหมือนแบบคุณป้าเลยเนาะ
อืม
วิธีกินแบบ
แบบมีศิลปะด้วยดิแบบ
original มีศิลปะอืม
และทั้งหมดนี้นะคะก็คือร้านอร่อยในซอยนั่นก็คือร้านแหนมเนืองป้าเก๋ซอยสามเสนสิบสามต้องบอกว่าอร่อยมากทั้งหมดที่เราสั่งมาในโต๊ะนี้ไม่ใช่อร่อยอย่างเดียวก็คือราคาย่อมเยาด้วยเพราะว่าหมดเนี้ยน่าจะไม่เกิน
ใช่
หนึ่งพัน บาท
ใช่ไม่เกิน
ขขนาดมีน้ำส้มสองขวดนะคะต้องบอกว่าร้านนี้เป็นร้านอาหารเวียดนามแบบ homemade อะแบบว่าทำวัตถุดิบเองที่นี่ทุกอ่ย่างก็คือทำสดๆวันต่อวันทุกวันอะไรอย่างเงี้ยก็ใครที่ชอบกินแหนมเนืองชอบกินอาหารเวียดนามก็มาได้ที่นี่เลยร้านป้าเก๋แหนมเนืองซอยสามเสนสิบสามค่ะ
ใช คืออร่อยไม่อร่อยไม่รู้แหละแต่ว่าเขาขายแบบรสชาติ original homemade มาตั้งหกสิบปีแล้วอะคือถ้าไม่อร่อยจริงก็อยู่ไม่ได้นะใช
อืม เอ่อ
ถ้าไม่อร่อยจริงอยู่ไม่ได้แล้วก็แบบโหเซเลบดาราเขามากินเพียบหนึ่งในสองเซเลบก็คือกระติบกับวูดดี้เนี่ยแหละใช่
อืม ใช่ใช่ใช่ นี่เราไม่ได้กินเพราะว่าดารามากินนะแต่เราไปเห็นตามแบบว่าแบบว่าในในใน
ใช่
Facebook อะตามรอยร้านอร่อยแล้วก็จากที่แบบส่งทางไลน์อะแบบผู้ใหญ่ส่งทางไลน์อะร้านเด็ดอะไรเงี้ยก็ก็มาลองกินสุดท้ายก็คือ
ใช่
อร่อยจริงๆเรียกว่าแบบเป็นตำนานความอร่อยได้
เขาปิดทุกวันจันทร์นะครับอย่ามาเขาเปิดตั้งแต่เก้าโมงถึงหกโมงเย็นใครที่ชอบความอร่อยที่เรามาชิมกันวันนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์แล้วก็กดเป็นกำลังใจให้วูดตี้และกระติบและช่องไปกินไปเที่ยวของเรานะครับ วันนี้ขอตัวเนี่ยยังเหลืออยู่ขอตัวไปกินต่อก่อนครับบ๊ายบายอย่าลืมมาชิมกันนะอร่อยมาก